ธุรกิจน้ำแข็งน่ะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือเมื่อก่อนน่ะรถใหญ่น่ะยิ่งใหญ่ยิ่งดีใช่ไหมคือถ้าเอ็นแอลอาร์
คือเราต้องแบกขึ้นแบก
นะครับเขาจะเป็นรถบรรทุกสี่ล้อจัมโบ้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลของ เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับจะเป็นรถบรรทุกหกล้อนั่นเองนะครับซึ่งสามเมตรถ้วนเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของความคล่องตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่เมตรสามเนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของพื้นที่ในการบรรทุกนะครับการบรรทุกเจ้าตัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ
สามนะครับ ซึ่งความยาว นะครับ ทุกที่มากขึ้น
เนี่ยก่อนหน้านี้นะต้องบอกว่ารถบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะครับเพราะว่าแต่ว่าถ้าเป็นรายย่อยแบบเราเนี่ยสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวของเราเองเนี่ยคือก็ต้องดูครับว่าสายงานที่เราได้วิ่งเนี่ยจำนวนที่รถเราจะต้องใช้ในการบรรทุกน้ำแข็งต่อเที่ยวต่อครั้งเนี่ยสายงานของเราลูกค้าของเราเนี่ยมีมากหรือว่ามีน้อยขนาดไหนนะครับรวม
สามนะครับเจ้าตัว
วันนี้เดี๋ยวขวัญชัยพามาทำความรู้จักนะครับสำหรับรถตระกูลของรถหกล้อนะครับที่นิยมนะครับนำมาต่อเป็นรถตู้น้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความยาวที่เขานิยมใช้กันเนี่ยเป็นความยาวเท่าไหร่บ้างนะครับรวมไปถึงรุ่นรถนะครับว่าเขานิยมใช้เป็นรุ่นไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคันที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับจะเป็นเจ้าตัว ISUZU Elf นะครับ NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับเดี๋ยวขวัญชัยไล่ตั้งแต่ตัวเล็กสุดนะครับจนถึงตัวใหญ่สุดที่เขานิยมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับเนาะตัวเล็กสุดเนี่ยส่วนใหญ่นะที่เขาจะนิยมกันถ้าเป็นตัวเล็กสุดเนี่ยจะเป็นรถตระกูลของรถบรรทุกสี่ล้อจัมโบ้นะครับ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับเจ้าตัวตระกูลของ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเนี่ยเป็นรถบรรทุกสี่ล้อจัมโบ้นะครับช่วงความยาวในการต่อตู้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรถ้วนโดยประมาณนะครับอันนั้นเนี่ยคือน้องเล็กสุดนะครับที่เราขยับจากรถกระบะนะครับมาเป็นเจ้าตัวรถบรรทุกนั่นเองนะครับต่อมานะครับขยับมาใหญ่หน่อยนะครับก็จะเป็นรถตระกูลของรถหกล้อนะครับที่เห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับคันนี้เลยนะครับเป็น NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับเจ้าตัว NMR เนี่ยจะเป็นรถตระกูลของรถบรรทุกหกล้อนะครับซึ่งเจ้าตัวข้อแตกต่างของ NMR นะครับกับ NLR เนี่ยคือถ้า NLR นะครับเขาจะเป็นรถบรรทุกสี่ล้อจัมโบ้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลของ NMR นะครับจะเป็นรถบรรทุกหกล้อนั่นเองนะครับซึ่งความยาวนะครับเจ้าตัวของ NMR เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองช่วงความยาวนะครับก็จะมีสามเมตรถ้วนนะครับสามเมตรถ้วนเนี่ยก็เหมือนกับคันนี้เลยนะครับแล้วก็สี่เมตรสามนะครับซึ่งสามเมตรถ้วนเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของความคล่องตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่เมตรสามเนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของพื้นที่ในการบรรทุกนะครับการบรรทุกที่มากขึ้นส่วนใหญ่ถ้าเป็นเจ้าตัวสี่เมตรสามเนี่ยจะเป็นรถโรงน้ำแข็งถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นกันแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยนะครับหรือว่าเราออกมาสร้างธุรกิจเป็นของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมเป็นตัวสามเมตรนะครับซึ่งเจ้าตัวความยาวสามเมตรเนี่ยครับถ้าเป็น NMR นะครับหกล้อเล็กเนี่ยเขาจะมีความยาวสามเมตรถ้วนเนี่ยเท่ากับเจ้าตัว NLR นะครับคือขนาดตู้ทุกอย่างเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าแตกต่างกันที่จำนวนล้อนะครับซึ่งราคาเนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับถ้าขวัญชัยแนะนำเนี่ยก็ให้ดูว่ารถของเราเนี่ยต้องวิ่งติดเวลาไหมนะครับถ้าติดเวลาเนี่ยก็อาจจะไปที่เจ้าตัว NLR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเราวิ่งตามบ้านนอกอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการติดเวลานะขวัญชัยก็แนะนำเป็นเจ้าตัว NMR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับขยับไปนะครับเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับจะเป็นรถตระกูลของ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเจ้าตัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก่อนหน้านี้นะต้องบอกว่ารถบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยคือเมื่อก่อนนะต้องใช้คำว่าเป็นเรือธงเลยแหละนะครับสำหรับ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ ความยาวในการต่อตู้เนี่ยอยู่ที่ ห้า เมตรถ้วนนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับเพราะว่าคนเนี่ยนิยมมาใช้เป็นเจ้าตัว NMR หนึ่งร้อยสามสิบ มากกว่านะครับเพราะว่าความยาว ห้า เมตรถ้วนเนี่ยคือ ธุรกิจน้ำแข็งน่ะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือเมื่อก่อนน่ะรถใหญ่น่ะยิ่งใหญ่ยิ่งดีใช่ไหมคือเราต้องแบกขึ้นแบกลงเลยนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความคล่องตัวนะครับแทบจะไปจอด แทบจะถอยท้ายรถเราเนี่ยไปไปชิดกับเจ้าตัวถังน้ำแข็งเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเจ้าตัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ ความยาว ห้า เมตรถ้วนเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับในเรื่องของการต่อตู้น้ำแข็งนะแล้วก็ถ้าเป็นถัดไปใหญ่กว่านั้นนะมันจะเป็นตระกูลของ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ FRR สองร้อยสิบ นะครับความยาว ห้า เมตรหก เดี๋ยวนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะถ้าต่อเป็นเจ้าตัวรถตู้น้ำแข็งนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเจ้าตัว FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็สองร้อยสิบเนี่ยความยาว ห้า เมตรหก ส่วนใหญ่เขาจะต่อเป็นตู้นะครับตู้พร้อมเครื่องทำความเย็นนั่นเองนะครับที่เราเห็นกันเนาะก็หลักๆนะที่จะใช้กันเนี่ยก็จะอยู่ สาม รุ่นนี้แหละนะครับ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ รถของตระกูล สี่ล้อจัมโบ้นะครับความยาว สาม เมตรถ้วนแล้วก็ NMR นะครับรถหกล้อเล็กนะครับทั้งเจ้าตัว สาม เมตรถ้วนแล้วก็ สี่ เมตรสาม แล้วก็พี่ใหญ่นะที่ขยับขึ้นไปหน่อยก็จะเป็น NPR นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ความยาว ห้า เมตรถ้วนนะครับซึ่งการเลือกใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับซึ่งมันมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากนะครับถ้าเป็นโรงน้ำแข็งเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะใช้รถสเปคไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าตัว NMR หนึ่งร้อยสามสิบ สี่เมตรสามนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรายย่อยแบบเราเนี่ยสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวของเราเองเนี่ยคือก็ต้องดูครับว่าสายงานที่เราได้วิ่งเนี่ยจำนวนที่รถเราจะต้องใช้ในการบรรทุกน้ำแข็งต่อเที่ยวต่อครั้งเนี่ยสายงานของเราลูกค้าของเราเนี่ยมีมากหรือว่ามีน้อยขนาดไหนนะครับรวมไปถึงลักษณะของการวิ่งงานด้วยนะครับวิ่งในพื้นที่ของชนบทไหมนะครับหรือว่าต้องวิ่งเข้าในตัวเมืองที่มีการติดเวลาอันนี้เนี่ยทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับในเรื่องของการเลือกรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกน้ำแข็งแบบนี้นะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับอาชีพนะครับในเรื่องของการวิ่งน้ำแข็งนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะขวัญชัยเกือบเกือบลืมบอกไปนะในเรื่องของการเลือกนะครับเจ้าตัวสเปคตู้นะถ้าซื้อกับทางขวัญชัยเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่า อยากต่อตู้ไหนนะครับอย่างลูกค้ารายนี้เนี่ยเลือกต่ออู่เบิ้มการช่างแปดริ้วนะครับซึ่งจำนวนประตูเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นสามนะครับเป็นสองบานนะครับก็จะเป็นบานท้ายหนึ่งบานแล้วก็บานข้างหนึ่งบานนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้กันอยู่ประมาณสามบานนี่แหละนะครับถ้าสามบานมันจะเป็นแบบนี้นะครับสามบาน บานท้ายสองบานนะครับแล้วก็บานข้างหนึ่งบานแล้วก็มีอีกแบบนี้นะครับคือบานท้ายหนึ่งบานแล้วก็บานข้างอีกหนึ่งบานนะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความความชอบในเรื่องของการใช้งานของทางลูกค้านั่นเองนะครับถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับอยากที่จะได้รถไปสร้างอาชีพลักษณะนี้นะครับก็ติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับวันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวนะครับไปส่งมอบรถให้กับทางลูกค้าก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.